สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ผู้พลิกชีวิตด้วยบทเพลง วันนี้เราจะมาแกล้งคุณพ่อกันนะครับ เราจะถามเกี่ยวกับเพลง แต่เราจะถามแปลกๆ เราจะมาดูว่าคุณพ่อจะตอบยังไง ไปดูกันเลย
อะไร
เธอและฉัน
อยากให้โลกนี้มีเธอและฉันเท่านั้นเป็นพอ
ใครครับ เธอคนนั้นคือใคร
ไม่ได้ บอกชื่อไม่ได้ประเดี๋ยวเขาไม่อนุญาตแล้วมันเสียชื่อเขา อยากจะบอก ผมรู้คนเดียวก็แล้วกันนะ
จะได้ร่วมหอร่วมเรียงเคล้าคลอสมัครสมาน
ร่วมหอร่วมเขาคอนี่คือจะไปทำอะไรเขาใช่ไหม
ผม รับรองคนอย่างผม เป็นคน ซื่อสัตย์ต่อธรรมชาติ ถ้าจะทำอะไรใครก็ไม่เกินธรรมชาติไม่ผิดธรรมชาติไปได้
โอเค เอาต่อต่อต่อ
อยู่กันสองคนมีความสุขล้น ไม่ต้อง ผจญมาร
อยู่กันสองคนเนี่ยมีความสุขล้นมากเลย แล้วใครคือมารคนนั้น
ไม่ต้องผจญมาร โอ้ยมารนะ ใครๆก็เป็นมารได้ ก็หาเรื่องเขาไปอย่างนั้นแหละเพราะอะไรหรือเปล่า เพราะเขาอาจจะเป็นผู้ขัดขวางเรา ให้เราไม่มีความปรารถนาเต็มอย่างจิตใจที่เราต้องการ มันก็หาเรื่องเขาไป
สิ้นความคิดอ่านสรรหาวิมานสถานไหนไหน
อันนี้แปลว่าอะไรครับเนี่ย สิ้นความคิดอ่าน
คือว่าถ้าเผื่อว่าเราอยู่สองคนเนี่ยนะเราก็ไม่ต้องไม่มีมารคือหมายความว่าไม่มีใครมาขัดขวางเราไม่ต้องคิดอ่านสถานวิมานสถานไหนไหน ตรงไหนตรงไหนมันก็เป็นวิมานของเรา ไม่ใช่จะเรื่องเราใหญ่โต
แม่อย่าขำสิ
อยากให้โลกนี้มีเธอและฉันเท่านั้นเป็นดี
อันนี้เข้าใจได้อันนี้เข้าใจได้
จะได้ไม่มีใครมาย่ำยีความรักเราได้
นี่คือพ่อกลัวคนอื่นเข้ามา
ไม่ใช่
พ่อกลัวบุคคลที่สาม
มัน สาเหตุ มันมีสาเหตุใหญ่ คือผมไม่หล่อ หล่อสู้เขาไม่ได้ คนหล่อก็อาจจะช่วงชิงไปหรือคนที่มีฐานะดีกว่าที่เขา ช่วงชิงไปถ้าเราเป็นหนึ่งในโลกนี้นะ แล้วก็ ไม่มีใครนะ ผู้หญิงเขาก็ต้องเห็นเราหล่อเสมอทั้งที่เราไม่หล่อ ถ้าเราเป็นผู้ชายคนเดียวในโลกเราก็ต้องหล่อที่สุดในโลกอ่ะ
เพราะมีคนเดียวในโลก
ใช่
คือหมายถึงเพลงเนี้ยคือที่แต่งขึ้นมาเนี่ยคือเหมือนกับว่า มีแค่คนสองคนคือพ่อกับเธอคนนั้น
เออ
นอกนั้นไม่มีใครในโลกนี้เลย
ใช่แล้วก็หล่อ
ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ